สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเป็นเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy นะครับผม เราอยู่ใน ID Black Clover M ID หลักของผมที่เซิร์ฟจะปิดในวันที่ 21 สิงหานี้นะครับผมจะบอกทุกคลิปเลยครับว่ามีแต่คนถามทุกคลิปนะครับผม บอกไปแล้วก็ยังถามนะครับมา ถึงคอนเทนต์ที่ผมรอคอยมานานแสนนานครับ ปินเซียเอ็ดเวิร์ดเจสเตอร์คอนลาดจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นก่อน The Movie มาทั้งหมดอยู่ในทีมเดียวกันแล้วคนละสีมาจังหวะนี้ฮะ attacker สีแดงครับนำทีมโดยปินเซียครับเปิดก่อนไปเลยเอ็ดเวิร์ดครับ debuffer ที่แช่แข็งครับเป็นสีเขียวนะครับ supporter สีฟ้าสุดตึง tier god ครับเจสเตอร์ครับบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายและ damage ของเราคือคอนลาดครับ defender ธาตุมืด บอกเลยว่าทีมนี้ The Movie โคตรตึงเพราะทุกตัวมีจุดเด่นของแต่ละคนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นปินเซียเปิดก่อนได้ปูดฮะเปิดก่อนได้เปรียบนะครับผม attacker ที่เร็วที่สุดในเกมเอ็ดเวิร์ดครับแช่แข็งตัวเดียวของ SSR ที่ได้ turn พิเศษถ้ามีการ์ดนะครับบอกเลยว่าดีจัดๆแล้วเจสเตอร์ครับ support ที่มีทั้งล้างใบ ทั้งลดความเสียหายที่ได้รับทั้ง หลายๆอย่างการ stun ด้วยนะครับโอ้โหการ stun 2 turn ด้วยนะครับบอกเลยว่าตัวตึงนี่คือ support ที่ดีที่สุดในเกมด้วยนะครับแล้วก็คอนลาดครับที่เรียกได้ว่าเป็นธาตุมืดที่ โอ้โหอเนกประสงค์นะ แทงก็ได้ damage ก็ได้ แต่ damage ดีกว่านะครับ ก็ skill 2ดึง SP ได้นะครับแล้วก็ ulti แบบโซเซโซมาโฮนะ ชินลาเทนเซนะระเบิดหัวเผา หัวกันไปเลยระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับจัดทีมอย่างนี้ผมกด auto เลยนะปินเซียเปิดด้วย ulti นะครับตามด้วย skill 2นะครับ แล้วก็เอ็ดเวิร์ดนะครับเปิดด้วย skill 1ก่อนแล้วก็ตาไอ้ skill 2ก่อนแล้วก็ ulti นะครับเจเตอร์ ulti skill 2นะครับคอนลาด skill 2แล้วก็ ulti เห็นได้ว่าสลับกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมเราไปกด auto เจอทุกทีมเลย ไปดูกันจะเป็นยังไงไหนลองทีมนี้ดิโอ้เจอทีมเดียวคล้ายๆกันมา ผมปั้นมาปินเซียผมปั้นมา4 ชั่วโมงนะฮะ จะเป็นลม ปินเซียเปิดก่อนเลยครับเปี้ยงไปหายไปหนึ่งนะโอ้โหลิสไปหวันครับแล้วกระทืบมาจังหวะนี้ปินเซียบอกกระทืบซ้ำคอนลาดลงไปนอนแต่ไม่ไปหวั่นอยู่แล้วครับเจปินบอกเจปินเดี๋ยวจัดให้เจปินเดี๋ยวเก็บให้ครับเอ็ดเวิร์ดครับขอแช่แข็งครับเรียบร้อยติดแข็งไป2ตัวแล้วก็ได้ skill พิเศษ ultimate skill มา turn พิเศษมาจังหวะนี้แล้วก็เจปินย่ำกระหม่อมไปแล้วหายใช่ไหมปาดมาเรียบร้อยครับแพ้ลูเมลอยู่ดีครับไอทีมนี้ ต่อครับ มาครับมาเจอกับมิโมกันบ้างครับ โอ้โหเหมือนจะชนะแต่ก็แพ้ อันนี้คือคอนลาดเราตายก่อนเนี่ยถ้าคอนลาดเรายังอยู่ก็ยังมีพอมีลุ้น เราเจปินเปิดไปก่อนเลยจิ้มไปมิโมไปหวานเร็วโหนี่ตัวแก้ทางมิโมจัดๆแล้วจิ้มไปทีนึง turn พิเศษครับ โอ้โหเจปินโคตรตึงเจปินจิ้มใส่มิโมตุยแล้วแช่แข็งมาไม่ติดครับ เอาละ ultimate skill ไปครับได้ turn พิเศษมาหลังจากใช้ skill 2ครับโดนใบมาครับแต่เราบางใบได้นะ skill 2มาครับจังหวะนี้แรงแย่ง SP มาโดนจิ้มมาไม่เป็นไร กระทืบมาจังหวะนี้โดนสวนกลับแล้วก็ประสานมาจิ้มมายังยืนได้อยู่ครับคอนลาดเดเตอร์กดจิ้ม skill 2ไปโดนตีสวนคืนแล้วก็ ulti จากเจปินเสียเปี้ยงไปเรียบร้อย turn พิเศษมากระทืบหัวไปอีกทีหนึ่งตีคืนกลับมาแล้วก็ตีธรรมดาจากเอ็ดเวิร์ดตีคืนสวนคืนจิ้มมาโอ้โห เอ้ย ปินเซียโคตรเฉิดฉายคอนลาดไม่ทำอะไรเลย โอ้โหเจปินเรา เจปินเซียเราโคตรเอาโคตรเอาโคตรเอา เจปินตึงกว่าที่คิดนะเนี่ยมาครับเจอไอต้ามืดกันบ้างครับเป็นไงครับ คอนลาดนี่จริงๆตัวแก้ทางหลายตัวนะเพราะว่ามันแก้ใบตัวเองได้ด้วยครับมันล้างใบให้ตัวเองได้ครับทุกตัวใส่การ์ดประจำตัวหมดเลยครับเจปินเปิดไปก่อนเลยจิ้มใส่ ไคเซลนะเขาไคเซลมันยั่วยุแบบพิเศษนะเสริมแก่งยั่วยุที่ไม่สามารถหลบเลี่ยงได้เจอแช่แข็งไปโอ้โหแช่แข็งไป2ตัวครับเอ็ดเวิร์ดบอก skill ulti มาอีกทีหนึ่ง แล้วก็เจปินบอกกระทืบไปโอ้โหจังหวะนี้ติดอมตะครับติดอมตะและแช่แข็งอยู่ครับอ้าวอมตะหายแบบนี้ครับโดนครับอย่างนี้ต้องโดนครับอย่างนี้ต้องสั่งสอนครับเรียบร้อยฮะแล้วเหลือตัวแช่แข็งอยู่ตัวเดียวครับเจอเจฟโอ้โหเจฟปินเซียว่ะ เจฟปินเซียว่ะ MVP ว่ะ โอ้โหคอนลาดบอกกูยืนเฉยๆเนี่ยยืนขโมย SP อย่างเดียวแต่คอนลาดทำเป็นแทงได้แล้วอย่างเงี้ยถ้าเจปินจะ damage หนักขนาดเนี้ย คอนลาดทำเป็นแทงก็ได้นะทุกคน ทำเป็นแทงขโมย SP เรื่อยๆอ่ะกลายเป็น debuffer ไปเลย เอาละครับเจอพาโทลี่กันบ้างครับ อุ้ยทีมนี้กด auto ชนะเยอะกว่าทีมที่ผมตั้งใจเล่นอีก มาดิจานปินเซียไปยังไปก่อนหายไปหนึ่งพาโทลี่โอ้ผมรู้แล้วปินเซียมาทำอะไร ปินเซียมาแบบแล้วมันมีอมตะด้วยไง เจฟปินเขามาแก้ทางตัวทีมเขียวล้วนมากๆเลยนะเพราะเขาเปิดก่อนแล้วเป็น สีแดงและสีแดงชนะสีเขียวนะ คือเปิดใส่ลิสเปิดใส่พาโทลี่ไปก่อนเลยนะฮะ โอ้ทีมนี้ถือว่าดีนะฮะเราไล่ป่ามาจากไหนแต่เรามีอมตะก็จริงแต่ว่าแอลต้ามันติด anti ครับโอ้โหไปหวันนี่ฮะ รออะไรครับจังหวะนี้แพ้แอลต้ามืดครับ โอ้โหทีมนี้ auto แพ้แอลต้ามืดนะครับ กันไม่อยู่ครับเจอเฟโกมืดกันบ้างครับเฟโกมืดก็น่าจะไม่อาจหลีกเลี่ยงครับน่าจะตุยเหมือนกันถ้าจะจัดทีมที่ดีที่สุดตอนนี้คือน่าจะเป็นเจปินเจสเตอร์ แล้วก็ลิสพาโทลี่อะไรประมาณนี้นะ โอ้โหคอนลาดไปหวันก่อนเลยวะ คอนลาดแม่ง ไปหวันก่อนเลยวะ คอนลาดเราทำสาย damage นะมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้โหนี่แช่แข็งไม่ติดด้วยนะครับ มือไปโอเคแต่ว่าเฟโกฝั่งตรงข้ามไม่มีเผาไหม้แต่เธอแล้วมันมีแมกนานะโอ้โหในนี้ไปหวานหมด บึ้มไปดิ เรียบร้อยไปดิเขาก็มีเจปิ้นเหมือนกัน อันนี้ไม่ไหวนะฮะตัวแตกฮะ โอ้โห คอนลาดเราสาย damage นะ ไปหวานหมดครับ แพ้พวกทีมมืดนะเนี่ย อ่ะ อันนี้ทีมคล้ายกันมาเจอกันเป็นไง เจปินเปิดไปก่อนใส่ลูเมลด้วยลูเมลติดคงกระพันอยู่เว้ย ยัดมาโอ้โหไปหวันเลย ยัดมาที เอ็ดเปิดเป็นไอ้ไม่ใช่คอนลาดมันทำอะไรไม่ได้เลยว่ะ คอนลาดมันต้องมีแบบ คอนลาดตอนนั้นเราทำไงวะ เจอเจปินเก็บหมด เจปินกระทืบมาโอ้โหเจปินติดเราติดอมตะอยู่นะครับ โอ้โห เฮ้ยทีมฝั่งตรงข้ามก็ดีนะทีมฝั่งตรงข้ามดีมากนะครับ ทีมฝั่งตรงข้ามคือจัดทีมมาดีเลยนะครับผม มีทั้งใบ ล้างใบ ulti damage มาหมดเลยฮะ เจเตอร์ด้วยทีมจัดทีมแบบทีมตรงข้ามก็ได้ครับมี2 support ด้วย ดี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  มาเจอมิโมเหมือนเราจะตีแตกหมดเลยนะ ถ้าไปดูของสวมใส่เจปินนะครับทำรีวิวไปแล้วนะครับไปดูย้อนหลังได้ เจปินตีใส่มิโมแน่นอนอ้าวตีใส่เฟโกตายไปเลยว่ะ อ้าวเฮ้ยเอาวะทีมนี้ เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ใส่ของหรือเปล่า ชุบชีวิตเอาล่ะชุบชีวิตเฟโกมาแบบนี้ ฝั่งนู้นเดี๋ยวนะเขาจัดทีมผิดหรือเปล่าฮะ เขามีสีฟ้า2ตัวไง เฟโกก็เลยอมตะก็เลยไม่ทำงาน เจอคอนลาดมาบ้างครับคอนลาดมาแล้วอะ ชุบชีวิต มาครับเจอเจ๊ปิ้นเปียงไปไม่แตกนะ ฟิกเกอร์โยกโอ้โหมิโมก็ถึกอยู่นะ เดี๋ยวเจอคอนลาดโซเซโซมาโฮครับอุ้ย คอนลาดจะได้ใช้หรือเปล่าคอนลาดมา คอนลาดมา โอ้ยคอนลาดไม่ได้เฉิดฉายอะไรอย่างงี้อ้าวได้ชุบอยู่ได้ชุบอยู่คอนลาดมา คอนลาดบอกมาตึมโอ้โหมิโมถึกจัด มิโมถึกจัด โดน ulti จูเลียสไปหวันโดน turn พิเศษจิ้มมาติดอมตะตีธรรมดาไปเพิ่มความเสียหายแล้วกระทืบไป จังหวะนี้มิโมขอชุบอีกโอ้โหชุบเรื่อยๆเลยว่ะ ultimate skill ขอ turn พิเศษไปยังไป turn พิเศษจิ้มใส่จูเลียสปึ้มจูเลียสขอเกิดอีกทีนึงแล้วก็โดนเจเตอร์จิ้มมา ไหวเปล่าไหวเปล่า ลุงเริงพี่แข็งดีจัง ต้อง ACC เยอะๆครับ <laughs> ดวง อ่ะเจอปินเซียกับมิโมมิโมก็น่าจะตึงอีกตัวหนึ่งนะปินเซียตายไปปินเซียตายไปเจอมิโมชุบ เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่นะ จิ้มมา โอ้ปินเซียเขาเปิดก่อนว่ะเอาเรื่อง ปินเซียเราติดอมตะไปแล้วนะ เราจิ้มคืนครับไปหวันแล้วเราก็กระทืบลงสวนคืนกลับไปเขาก็ติดอมตะเช่นกันจิ้มมาจังหวะนี้เราจิ้มเราต้องจิ้มปินเซียนะเราไม่จิ้มปินเซียครับจังหวะนี้โอ้โหกด auto มันจะเป็นอย่างนี้แหละ ไม่ก็จิ้มมิโมไปก่อนก็ได้นะถ้าจิ้มมิโม โอ้โหเรียบร้อยเลยอย่างนี้ตัวแตกครับไม่เหลือครับ เดี๋ยวเราขอลองกดมือกับทีมนี้อีกทีหนึ่ง แต่คอนลาดเราไม่ได้ใช้เลยว่ะ คอนลาดเราต้องมีโลชาลอตว่ะจริงๆคอนลาดอยู่กับทีมนี้ต้องเป็นตัวแทงครับ คอนลาดต้องเป็นบิวแทง คอนลาดใส่ของแอตตาไหมล่ะเพื่อน คอนลาดใส่แอตตาแทงไหมล่ะเพื่อน แต่ว่าคอนลาดมันเป็น MATK ไงประเด็น cri rate ทั้ง200 ทำมาทำไมทำมาแล้วตาย ไหนใส่ของแอตตาดิ นายลองเป็นแทงดูซิคอนลาด คอนลาดนายลองเป็นแทงดูซิแต่แทงแอตตาคือแอตตา damage อยู่ดีนะ เดี๋ยวซิยืนไหวหรือเปล่า มาครับตาสุดท้ายนะ เจ๊ปินเขาเปิดก่อนอีกแล้ววะ ตัวแตกอยู่ดีได้ turn พิเศษย่ำกับหม่อมมา เรียบร้อย แล้วนี่เจ๊ปินเรา ถ้าจิ้มใส่ มิโมตายไหม ไม่ตายว่ะเพราะว่ามี skill ของโอ้เรียบร้อยเลยอย่างนี้ เพราะมี skill ของโนเอลรับแรงกระแทก เจปินเขาโหดจัดเจปินเขาเปิดก่อนด้วย เจปินต้องทำความเร็วเหมือนกันนะถ้าเจอด้วยกัน แล้วแช่แข็ง มิโมแล้วกัน โอ้แช่แข็งไม่ติดด้วยเพราะว่ามี skill 2โนเอล โหแย่เลย skill 2โนเอลมึงเอาเรื่องจัด โอ้โหตอนนี้ตีไม่เข้าแล้ว ตอนแรกจิ้มโนเอลไปก็ถูกแล้ว อันนี้เราแพ้แล้ว ขอลองอีกทีหนึ่ง ไอ้คอนลาดนี่มันตายตลอดเวลาเลยวะ คอนลาดบิ้วไงดีวะ แต่คอนทีม ไปทีมตัวเองแล้วถึก แต่คอนไปทีม แปลกแปลกแปลก งงเหมือนกันทำไมเป็นอย่างนี้คอนลาดตอนแรกโคตรตึงเลยนะ ตอนนี้คือตายรัวๆโดนเจปินเขาเก็บหมด ว่าเจปินเขาใส่ความเร็วอะ เขาจิ้มคอนหลาดเราตายหมดเลยแล้วได้ turn พิเศษมาก็ skill 2ก็ย่ำกับมอมมา โนเอลก็เร็ว เมื่อกี้เจปินเรา ulti ใส่โนเอลแตกอยู่นะแต่ทำไม โอเคแตกแล้วได้ turn พิเศษมา turn พิเศษก็ย่ำ เปี้ยงมาติดอมตะ ติดอมตะเสร็จต้องลุ้น เอ้า เดี๋ยวนะ แล้วไม่ตาแรกเราเหมือน ต้องลดความคล่องตัวอะไรหรือเปล่าวะโอเคแพ้แล้ว ยอม <laughs> ทำของปิ้นใหม่เลยโอเคครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับไอทีมนี้ ก็บอกเลยว่าก็ใช้งานยากอยู่นะครับผมกด auto ไม่น่าจะได้แต่ก็มันอยู่นะครับผม โอเค แล้วเลยเปลี่ยนของคืน เป็นของ damage เอต้าบอกโอ้ยไม่เอาเว้ย ทำมาทำไมเนี่ยทำมาตั้งเยอะ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่กำลังชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ